เพราะฉะนั้นเรามีสิ่งใหญ่หลวง สิ่งเป็นพรใหญ่และสำคัญมากที่สุดเป็นว่าพระเยซูเต็มใจมาที่แผ่นดินโลกนี้และตายเพื่อคุณและฉันและผู้คนทุกคนที่แผ่นดินโลก ทุกคนที่เคยมาและจะมาที่แผ่นดินโลกนี้ เรามีพรอันยิ่งใหญ่เป็นพรดีที่สุดเป็นว่าพระเยซูเต็มใจช่วยเราคนบาปนะ เพราะว่าเราได้ตก เราตก เราทำผิดนะ แต่ว่าเราสามารถมีความหวังนะ โอเค จะคุยกับคุณอีก 2 วันนะคะโชคดีนะคะ